สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องคนริมโขง Channel นะครับ วันนี้มากับงาน DIY นะครับผม อันนี้เป็นสายยางที่เก่า นะครับ มัน คุณภาพมันก็ยังดีอยู่แต่ว่ามันอายุมันนาน หลายปีแล้วมันตากแดดนะครับผม เวลาเราลากเราดึง มันก็ แตกหักนะครับ แต่ตอนนี้มันยังดีอยู่ แต่ว่าอายุการใช้งานเหมือนยางรถนะครับผม ยางรถถ้าถึงอายุ 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะบางทีนะครับ บางรุ่น ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้เราไม่ได้ใช้งาน อันนี้เหมือนกันนะครับ ความหมายเดียวกัน ผมมีอยู่นะครับ สายยางตัวเนี้ยนะครับ ประมาณ 60 เมตรนะครับผม 60 เมตรที่เหลืออยู่ เนี่ย ผมจะทำ เป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆสปริงเกอร์นะครับผม เพราะว่าปลูกต้นกล้วย แต่เราไม่อยากไปซื้อสายยาง สปริงเกอร์หรือว่าไปต่อ PVC นะครับ เราเอาของที่เรามีอยู่นะครับ นี่คือผมเจาะนะครับ เนี่ยเจาะสี่ด้าน นะครับผม เจาะสี่ด้านนะ ใช้สว่านนะครับ ใช้สว่าน เจาะ แล้วก็เว้นระยะประมาณ50 เซนนะครับผม หรือครึ่งเมตร นะครับ เว้นระยะไปเรื่อยๆนะครับสี่ด้านสี่ด้าน เพื่อจะไปวางในแนวสวนกล้วยนะครับ แล้วเราก็ต่อใส่ไดนะครับ ที่เราต่อท่อ PVC ไว้แล้วนะครับผม แล้วก็ปิดท้ายหน่อยนะครับ เมื่อเราเปิดน้ำมันก็จะออกตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ได้ทดลองนะครับ คือทำเลยนะครับ เกิดไอเดียปิ๊งไอเดียขึ้นมาก็เลยทำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน แต่ว่าตอนนี้ผมจะเจาะให้ FC ดูก่อนว่า ผมเจาะแบบไหนนะครับ เพื่อนๆครับ คือผมจะเว้นประมาณ 50 เซนนะครับ แล้วก็กะเอานะครับ ทีนี้เราก็จับไว้นะครับ ใช้สว่าน สว่านก็เป็นดอกตะปูนะครับผม ใช้ดอกตะปูไม่ใช่ดอกสว่านนะครับ ที่เราใช้สว่านยิงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาตะปูตอกเลยมันจะแตกนะครับ เพราะมันเป็น สายยางเก่า นะครับ ดูนะครับ โยกโยกสักหน่อยนะครับ อันนี้ไม่มีน้ำค้างอยู่ในสายยาง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขยับไปนะครับ ประมาณ 50 เซนนะครับ เนี่ยเอาตีนยึดไว้เอาเท้ายึดไว้นะครับ ขออภัยในวาจาไม่สุภาพนะครับ แล้วก็บิด ผมเจาะ4ทาง โอเคครับผม ดูนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการทำของที่เหลือใช้ที่เราจะทิ้งนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ดีกว่าขายชั่งกิโลนะครับ มันก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับ เวลาเราต่อ กับประปาหรือว่าต่อกับ ไดนะครับ ท่อ PVC ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เสียบ แล้วก็ปิดตรงท้าย ตรงปลายสายนะครับ มันก็จะออกระหว่าง ที่เราเจาะไว้นะครับ เราอยากให้มันออกมากก็ เจาะมากรูหน่อย แต่ถ้าเราอยากจะให้มันออกน้อยๆนะครับ ก็เจาะน้อยนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบเลยนะครับ ลองทดลองดูนะครับ ใช้ได้ผลครับวัสดุทุกอย่างนะครับผม ที่เรา ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ ส่วนผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เราก็คาดเดาได้ว่าเราทำเนี้ยมันออกแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะออกมากออกน้อยอยู่ที่แรงดันของน้ำนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง คนริมโขง Channel นะครับ DIY วัสดุเหลือใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC เก่า นะครับ ถูกเหยียบแบนแล้ว แต่ว่ามันไม่แตกมันก็ใช้ได้นะครับผมเอามาทำแบบนี้แหละครับ จะซื้อวาล์วมาใส่มันก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเราไม่ซื้อวาล์วเราก็เจาะนะครับ1รูก็ได้นะครับ1รู นะครับ ไปเรื่อยๆเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ถ้าใหญ่หรือหลายรูเกินไปมันก็จะออกไม่ไปไม่ทั่วสายนะครับผม ลองดูนะครับ FC ครับ เทคนิคไอเดียง่ายๆนะครับ แต่ของแอดมินลองวันนี้ก็คือเจาะเยอะนะครับ ถี่ด้วย นะครับ แต่ก็ต้องดูที่ว่าน้ำเราแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ จะอัปเดตให้ชมกันว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ